สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆค่ะ วันนี้จะดูพามาดูผักสวนครัว วันนี้จะพามาเก็บใบตำลึงค่ะพี่น้องมึงจ้ะยอดอ่อนๆค่ะ นี่ค่ะ ยุคนี้ไม่ต้องซื้อต้องหาอย่างค่ะพี่น้อง นี่ค่ะกำลังงามๆกำลังขึ้นพี่น้อง อันใดประหยัดได้ก็พอประหยัดเนาะค่ะพี่น้องมึงค่ะ เอาไปแกงจืดใส่หมูสับ นี่ค่ะ ใบตำลึงอ่อนๆนี่ค่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มเก็บกล้องอาจจะสั่นแน่เด้อค่ะพี่น้องเพราะว่าหนูบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมาค่ะ นี่ค่ะ แล้วเก็บให้เบิ่ง โอ้งามๆทั้งนั้นพี่น้อง สะอ่อนหักเอาไปแกงจืดแล้วไปลวกกินกับป่นก็ได้ค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้องยอดอ่อนๆเลยค่ะ ถือฝนในให้งามค่ะ โอ้หนูบ่ได้เอาขาตั้งกล่องมาค่ะพี่น้อง นี่ค่ะเด็ดมาสิเลย หมดหมดหมดกัด นี่ค่ะพี่น้องงามๆยอดอวบๆนี่ค่ะ สะอ่อนคัก จิ้มน้ำพริกเบิ่งหน้าป่นปลาขึ้นเบิ่งพี่น้อง คนไทยเพิ่นก็สิแกงจืดเนาะค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง อันนี้มัน เกิดไว้เด้อค่ะพี่น้อง มันปลูกไว้ต้นนึงเนาะก็ถอนไปแล้วค่ะพี่น้องแล้วมันก็เกิดขึ้นเรื่อยๆอีก ก็เลยบ่ถอนมันค่ะ เอาไว้กินซุมื้อก็ได้กินมันนะคะแต่ก่อนนี้สิเก็บใบตำลึงนี่ขี่จักรยานหาเก็บ นี่ค่ะซุมื้อก็ได้มันนี่แหละค่ะ พอได้แกงจืด ยาระบายอ่อนๆลูกมันเด้อค่ะพี่น้องเคยกินบ่ลูกตำลึงอะค่ะ แซ่บกินกับป่นนี่แซ่บแต่ว่าเป็นยาระบายเด้อค่ะพี่น้อง เอามาต้มขมๆขึ้นมาละนี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้องสะออนคักค่ะ กำลังงามกำลัง นี่ค่ะไปแกงใส่หมูสับ นี่จ้า ผักสวนครัวเบาแห้งบ่ได้ค่ะพี่น้อง เด้อข้างบ้านสิว่าหนูจมหยัง นี่ค่ะมาเบิ่ง นี่ค่ะได้มากำหนึ่งแกงจืดได้หม้อหนึ่งพอดีค่ะพี่น้อง ไปค่ะ ไปเฮ็ดข้าวแลงกัน วันนี้จะมีเมนูแกงจืดใบตำลึงกับไก่ เทริยากิสองอย่างค่ะพี่น้องอาจจะบ่ได้ลงคลิปเฮ็ดเด้อค่ะมื้อนี้เพราะว่ามันสองอย่างเลยเคยเฮ็ดแล้วจ้ะพี่น้องไปจ้าไปเฮ็ดกับข้าวกันค่ะ
นี่จ้า แกงจืดใบตำลึงค่ะ พี่น้องที่เก็บมาให้เบิ่งเมื่อกี้นะคะพี่น้องยอดอ่อนๆค่ะ แกงใส่หมูสับค่ะพี่น้องบ่มีเลือดหมูใส่เนาะค่ะ ถ้ามีเลือดหมูใส่แฮ่งสิแซ่บโรยกระเทียมเจียวพริก ไทยใส่หอมๆจ้า